แม่งเอาเรื่องอย่างวะ ต่อยไปหนึ่งหมัด ไถเป็นไง เอาดิเพื่อน สวย โอเคตอนนี้เรามาแล้วนะครับ ต่อยไปหนึ่งหมัด งัดไปหนึ่งทีไถกลับมาเป็นไงโอ้โห step โคตรโกงขนาดนี้เลยเหรอ flicker งัดต่อยไปหนึ่งทีเป็นไงฮัลโหลเจอ flicker งัด อ้อย อ้อยงัดไปหนึ่งทีตายต่อยไปหนึ่งหมัด ทูเลนทูเลนตาย ต่อยเช็คไปหนึ่งที ulti เป็นไงอ้าวโถ โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม Lumiair นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็ผมมาเล่น raz roam นะครับ <laughs> โดนแย่งป่านะครับผมก็ได้ roam ผมก็ไม่รู้จะหยิบอะไรอ่ะ ผมก็เลยแบบหยิบมาเลยอ่ะ raz เลยละกันอะไรอย่างเงี้ยยังมาดู step raz แบบ ของผมกันนะครับว่ามันจะโหดหรือเปล่านะครับ โอเคทุกคน ก็ raz roam ก็อย่าไปทำตามนะครับดูเอาฮาก็พอนะครับผม ตอนนี้เราเจอกับ skin god นะครับผมแม่งเอาเรื่องอย่างวะ ต่อยไปหนึ่งหมัด ไถเป็นไง เอาดิเพื่อน สวยงามมาล่ำแพ้อะไรตะลึงเป็นไง มาโถ นะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับผม มาต่อยไปหนึ่งหมัดนะครับผม โอเคเนาะ นะครับ ก็ raz roam ก็เล่นมันเอาเรื่องอยู่นะสำหรับผมนะครับ ก็แต่ข้อเสียก็มีเยอะอยู่นะครับเพราะว่า carry เราก็จะเป็นเป้านะครับ แต่เกมนี้เรามีไฮยาเตะนะครับไฮยาเตะเป็น carry ที่ยืนคนเดียวได้นะครับผมก็เลย ต่อยไปหนึ่งหมัดงัด ครึ่งหลอด กูก็โดนครึ่งหลอดเหมือนกันเพื่อนช่วยกูทีเพื่อน <laughs> ทูเรนแรงกว่านะครับ skin god นะครับผม ถึงไหนแล้ววะก็ไฮยาเตะมายืนคนเดียวได้นะครับก็ไม่ต้อง ไปห่วงอะไรมันมากนะครับผม โอเคเนาะ ต่อยไปหนึ่งหมัดงัด เอ้ยกูนึกว่าเพื่อนกูได้ไหม น่าจะได้นะครับสำหรับทางของไอ้นั่นนะโอเค เดี๋ยวเรา warp กลับบ้านก่อนนะครับ โอเคตอนนี้เรามาแล้วนะครับ ต่อยไปหนึ่งหมัด งัดไปหนึ่งทีไถ่กลับมาเป็นไงโอ้โห step โคตรโกงโคตรโกง นะครับผม ตอนนี้ผมจะออกเป็นเม็ดกุจินะครับ ก็คือของฟาร์มแต่ที่เป็น damage อ่ะ นะครับเอามาฆ่าอย่างเดียวเลยนะครับเกมนี้ จะไม่ sup ใครทั้งนั้นนะครับผม เหมือนมันจะเอา dark นะครับ งัดไปหนึ่งที ulti ได้ไหมเพื่อนปามันดิ ต่อยนะครับ เอามัน กว่าจะได้ นะครับผมเปิด dark ซุ่ม4ซุ่ม5ซุ่ม6ซุ่ม7นะครับตอนนี้ซินมา4แล้วนะครับผมงัดไปหนึ่งที นะครับ ต่อยไม่โดนนะครับ โอเคนะครับผม เหมือนล่างเราจะมีประเด็นหรือเปล่า นะครับ ต่อยดัก <laughs> เพื่อน ดันหนีเฉยนะครับผม มา เกียร์ว่าดิสุนะครับ เฮ้ยเลนกลางมีอะไรหรือเปล่าน้องพี่มาละ เฮ้ย ต่อยเป็นหนึ่งทีสวยนะครับ โอเคเอาเป็นของโลมสีฟ้านะครับผม ของโลมเวทนะครับ โอเค นะครับผม <laughs> ต่อยลมไปหนึ่งสเต็ปนะครับ ไงเพื่อความเท่ไงโดนนี้นี่โดน ไม่ได้ว่ะเยอะกว่าวะ โอ้ยเฮ้ยกูดู sniper อีริกนี่ก็ละกันยังไงกูตาย นะครับ เรายืนโป๊กอยู่ห่างๆนะครับเพราะว่าเลือดเรา low นะ เราโดยหน้าตันตี้ทีเดียวเราก็ตาย5แล้วนะ แล้วแต่เซอร์ฟิตน่าจะได้อยู่นะครับน่าจะเก็บหมดนะครับผม ได้ไหม โอเคเซอร์ฟิตเราเก็บหมดนะครับตอนนี้ assist ผมมา5 kill แล้ว โอเคเรา โอเคนะครับ งัด ulti ไปหนึ่งทีสวยนะครับผม โอเคเนาะ นะครับ เฮ้ย ไม่ โอ้มึงขนาดนี้เลยเหรอ flicker งัดต่อยเป็นหนึ่งทีเป็นไงอ้าวโถเจอ flicker งัด โอ้ระดับนี้ ก็มาดิครับน้อง นะครับผม ต่อยไป โมทอสนะครับไม่ค่อยกล้าเลยนะโมทอสเนี่ยหลังจากที่โดนเราไปที ต่อยเป็นหนึ่งทีโอ้ไกลไปนะครับ แล้วแรดก็ข้อดีมันก็โซนอะไรได้ค่อนข้างดีนะเพราะว่าเรามันต่อยเช็คได้นะครับเช็คยากเช็คอะไรเฮ้ยมึงเปิดกูเลยเหรออันติเป็นหนึ่งทีช่วยกูด้วยทีมโอ้เซฟิตยืนฟาร์มช่วยกูทีเซฟิตเฮ้ยไอ้สัส แม่งยืนฟาร์มไม่ดูกูเลย นะครับ โอเค ต่อยเป็นหนึ่งที งัด อาเตะเพื่อนสกรรมเลยสวยนะครับ เป็นไงอาโถสเต็ปมวยผมมาระดับ pro player อาเถอะต่อยเป็นหนึ่งทีนะครับ งัดไปหนึ่งที flicker กูไปแล้วแม่งกูตาย โอ้ยอย่างนี้ทูเลนแรงนะครับผมมันติเราไอสู้ยิงก็หายไปกับน้ำนะครับ โอ้ยเฮียสู้ลาก่อนเพื่อน ไปละเจอกันช่วงนี้ นะครับผมโอเคเรากลับบ้านกลับช่องกันก่อนนะครับ โอเค เฮ้ย กูยืนนะ ยืนล้านเลย <laughs> สบายนะครับ โอเค กลางนะครับผม ต่อยไปหนึ่งมาส เจ็บนะ เห็นอย่างนี้ ต่อยไปหนึ่งมาส มันเป็นตัวโปกชั้นดีเลยนะ เฮ้ย คิวเลนโดนไปหนึ่งหมัด เอ้ย ต้องไม่นี่มึงตายนะ คิวเลน ไม่ใช่คิวเลน ทูเลน เอซูนะครับ เอซูโดน ไม่โดนว่ะ โอเค นะครับผม นี่ อ้อย อ้อย งัดไปหนึ่งที ตาย ต่อยไปหนึ่งหมัด ทูเลน ทูเลนตาย ยากไปน้อง เอาทิ้งกูเลยใครได้เลย ไปแล้วจ้า อยู่ไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้าน เฮ้ย มาไหม ไม่มานะ โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านไปกันก่อนนะครับ โอเค โอ้ ตอนนี้ ไอ้นี่เราก็โดนหนักมากนะครับ เอ้ย กูจะตาย flicker ก่อนแม่งกูโดนตี โอเค เราเอา dark แล้วก็รีบไปไปไง โอ้โห หลบ skill แบบโกกะ ต่อยไปหนึ่งที เซฟิตได้นะครับ สวยงาม ต่อยไปหนึ่งที ไม่โดน นะครับ ไอ้สัส เป็นไง นะครับผม เฮ้ย กูจะตายทีมช่วยกูด้วย โอเค ช็อตตะกี้ไม่นับ ไง มันแลกอะช็อตตะกี้ มา โอ้โห โดน combo ไปหนึ่งที โอ้โห กูตายแล้วเนี่ย คือแม่งเน็ต ping เกินนะ ชอบตะเกียสองรอบแล้ว เน็ต ping สองรอบแล้ว GM แก้ด้วยเลยนะครับ เน็ตแม่ง ping นะครับผม เอ้ยไงอ้าวโถ ต่อยเช็คมาหนึ่งที ulti เป็นไงอ้าวโถ เต้นมวยไทยผมมาระดับ pro player นะครับ pro player ครับ แบบก็โลกลานั่นแหละ <laughs> โคตรกากนะครับผม สเต็ปผมนะ สเต็ปแบบเด็กน้อยหัดมวยอะ <laughs> นะครับผม เราตีป้อมนะครับ จุ๊บ โอเค ต่อยไปหนึ่งทีโอ้ย สวย ulti นะครับ ต่อยไม่ได้ <laughs> ไม่โดนนะครับ ตอนนี้เซตเรา14แล้วนะครับผม ไง roam ที่ดีก็ต้อง assist เยอะไปธรรมดา flicker กูตาย เอาจบแล้วเลย โอเคผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าผม ขอบคุณมากครับ